โซเชียลแห่เชียร์ พิงกี้ขีดกลางตุ้ย หลังถูกโยงซุ่มคบ เปิดโพสต์ล่าสุดฝ่ายหญิง เปิดภาพคู่ เชียร์ไปเลยสิคะโสดทั้งคู่ผิดอะไร โซเชียลแห่เชียร์ พิงกี้ขีดกลางตุ้ย หลังโยงซุ่มคบ เผยเคยร่วมงานกัน เปิดโพสต์ล่าสุดฝ่ายหญิง จากกรณีเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดปล่อยเบาะแส นางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้ม ยุค วาย สอง เค เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊ง นั้นทำเอาชาวเน็ตแห่ถามใครกัน ก่อนจะชี้เป้าสงสัยไปที่นางเอก พิงกี้ สาวิกา และพระเอก ตุ้ยธีรพัฒน์โดยคอมเมนต์กันรัวๆแถมเชียร์กันสนั่นไปอีกเพราะโสดกันทั้งคู่ถ้าเป็นเรื่องจริงให้เขารักกันเถอะ อาทิใจบอกว่าใช่เธอนะน้องสีจมปูกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม พิงกี้ กับตุ้ยหรอ ฉันรู้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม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 ข้อนี้ฉันสอบผ่าน เข้าโสดทั้งคู่ ปล่อยเข้าเทอะเข้าโสดทั้งคู่ ต้องยินดีกับเขาค่ะ อันนี้สอบผ่านค่าอาช็อกมาก เป็นต้นขณะที่ใน ติ๊กต็อก ก็แห่แชร์คลิปและภาพของทั้งคู่เคยร่วมงานกันและเชียร์กันสนั่น ก็โสดทั้งคู่ไม่น่าจะผิดอะไรนะ พี่ตุ้ยตัวจริงหล่อมากกองกำจัดสิ่งปฏิกูลสำนักรักษาความสะอาดละสายตาไม่ได้เลย สเปคพ่อเขาแหละ พี่ตุ้ยชอบสไตล์นี้ หน้าคมคมแขกแขก ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ขอให้สมหวังนะถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าจริงก็ดีใจกับพิงกี้ด้วย น้องจะได้มีคนดูแลค่ะ เชียร์ไปเลยสิคะ โสดทั้งคู่ เป็นต้นขณะที่ส่งโพสต์ล่าสุดของพิงกี้ท่ามกลางกระแสข่าวดังกล่าว พิงกี้ เจ้าแม่ติ๊กตอกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้โพสต์คลิปแดนซ์สนุกๆพร้อมข้อความ ท้องฟ้า ทะเล สายลมทั้งนี้ทั้งคู่เคย สวมบทบาทเข้าคู่กันในซีรีส์เทิดพระเกียรติองค์บุรพมหากษัตราธิราชศรีอโยธยา ภาคสองมาแล้ว